โคแสนล้าน
อา
จัดงบประมาณ 5,000 ล้านนะคะ ปล่อยกู้สมาชิกกองทุนหมู่บ้าน บอกว่าเงื่อนไขต่อไปจะต้องพิจารณาดอกเบี้ยเงินกู้นะคะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเรื่องนี้ที่ประชุมครม.ค่ะ มีมติอนุมัติโครงการโคแสนล้านให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่มีประวัติการกู้เงินเป็นลูกหนี้ชั้นดี
อืม
ใจดีนะคะไม่เคยติดค่างวดกู้เงินชำระเงินดี
ครับ อืม
สามารถเข้ามากู้รายละ 50,000 บาทนะคะ เพื่อนำไปซื้อแม่โค 2-3 ตัว และก็ทยอยนะคะชำระหนี้คืนเงินกู้ภายใน
อืม
ปีที่ 3 เมื่อขายลูกวัวหรือโคขุนได้แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนอัตราดอกเบี้ยที่กู้เนี่ยนะให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณ จะไปหารือให้ได้ข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าดอกเบี้ยจะจ่ายยังไงแล้วก็จะจ่ายกันเท่าไหร่นะคะ
อืม ครับ
แล้วถ้าแม่โค กรณี ผสมพันธุ์แล้วเนี่ยมีลูกไม่มากพอแล้วมันจะจ่ายค่าดอกเบี้ยไหวไหมอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ฟังนะยังไงก็ตามโครงการโคแสนล้านตัวนี้นำร่องครั้งนี้ดำเนินการภายใต้กรอบวงเงินสินเชื่อของสถาบันการเงินที่กำหนดนะคะกรอบวงเงินอยู่ที่
เออ อืม อืม ครับ
5,000 ล้านบาทให้สินเชื่อแก่กองทุนหมู่บ้านค่ะสำหรับให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะคะกู้ยืมเพื่อที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงโค
อืม
จำนวน 100,000 ครัวเรือน ก็ตกครัวเรือนละ 50,000 บาทโดยจะได้รับคำแนะนำนะคะการเลี้ยงโคจากกรมปศุสัตว์ค่ะและรัฐเนี่ยนะคะก็จะจัดหาตลาดเพื่อรองรับต่อยอด
ครับ
ขยายผลขยายในการสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านในด้านการผลิตนะคะการแปรรูปจัดจำหน่ายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดความเข้มแข็งค่ะสามารถที่จะ
อืม ครับ
สร้างรายได้ต่อครัวเรือนได้อย่างน้อยๆนะคะ 240,000 บาทอันนี้ก็เป็นผลที่เขาเรียกว่าเป้านะคะตั้งเป้าเอาไว้
โอ้ เออ ครับ
240,000 บาทต่อครัวเรือนนะจากต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะหรือว่า
อืม
4 จุดเท่าในระยะเวลา 5 ปีด้วยกันโค
ครับ
2 ตัวเนี่ยเฉลี่ยตัวละประมาณ 25,000 บาทนะสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า
อืม
120,000 บาทต่อตัวนะคะรวมทั้งสอดคล้องกับการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ ด้านการพัฒนาเกษตรและการปศุสัตว์ให้มีการลงทุนไปทั่วโลกนะคะแล้วอาจจะต้องมีสัญญาด้วยว่า
ใช่
ในระหว่างที่เลี้ยงเนี่ย2ตัวเนี่ยคุณถ้ามันตายไปก่อนทำไงนะหรือบางทีขายออกไปก่อนแบบนี้นะคะถือว่าเป็นการผิดสัญญาในการกู้หรือเปล่านะ
เออ เออนั่นสิ อืม เออขายได้ไหมอะไรยังไงนะเออนะต้องไปดูรายละเอียดกันนะครับ
ใช่ นะ ขายได้ไหมตายแล้วทำไงอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังมีรายละเอียดอยู่นะคะ
เออ เนอะ
นะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะเพราะว่าเพิ่งจะผ่านครม.มา
ใช่
รายละเอียดว่ากันที่กระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่เพราะเขาต้องบอกว่าเรื่องของโครงการโคแสนล้านเห็นว่าผลักดันกันมา สักระยะหนึ่งแล้วนะเรื่องของโคแสนล้านเนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดครม.เขาถึงมีมติออกมาเรียบร้อยแล้วก็ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินเองเขาบอกว่า
ค่ะ
20 ปีแล้วนะในการที่ผลักดันโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งวันนี้ครม.เขาเห็นชอบในหลักการแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประสานกับกรมปศุสัตว์และก็กระทรวงเกษตรในการที่จะไปอบรมพี่น้องชาวบ้านนะครับถ้าเลี้ยงกันทั่วประเทศเนี่ยก็จะเกิดกำลังซื้อขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกในอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนั่นเองนะครับ